ดีอีหลีละเฮ็ดอ้อยนะ แม่บ่ลืมจักเที่ย บ่ลืมบุญคุณของอ้อยของโรงงาน
เชียว
เห็นอ้อยเขียวงามมีความสุข <laughs> หญ้าก็เอาแล้วปุ๋ยก็ใส่แล้วเรียบร้อยถ้าตัดเอาแต่เงินมาเนี่ย ไปโรงงาน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมนายนิรันดร บงแก้วครับ
ซื้อสำราญมงแก้วจ้า ทีแรกแม่เฮ็ดนาเฮ็ดเฮ็ดเป็นทงนานี่ละ มันนี่มันแรง ก็เลยไปมางไฮ มางไฮแล้วแม่ก็เลยเอาเงิน ตาหันมาลงทุนแม่มางประมาณอยู่ ทีแรกมางอยู่ประมาณอยู่สิบไร่นี่แหละให้บ้านเพิ่นว่าเป็นพี่บ้ามางไห้มางนาแล้วแม่กัน สิบไร่นี้เพิ่นก็มาซื้อพันธุ์อ้อยแม่มานี่นะซื้อพันธุ์อ้อยไร่ละเจ็ดพันแม่ก็มีเงิน ปีต่อมาแม่ก็มามางเบิด มางไห้มางหน้าเบิด <laughs> มางแล้วแล้วแม่ก็มาปลูกน้ำกระท่วมของแม่เป็นเดือนพุ่นนะเป็นเดือนแล้ว แม่ก็ว่ามันมันสิตายแล้วเราอ้อยก็ได้แล้วมัน น้ำแห้งเราเป็นแห้วจันบ้านว่ามันว่ามันมันเน่าแล้ว
เริ่มปลูกอ้อยมาประมาณ สามสิบปีแล้วล่ะครับเพราะว่าจนลูกก็ใหญ่จนได้ลูกเขยจนได้หลานแล้ว ช่วงนั้นก็เฮ็ดธรรมดานี่แหละครับ
ใส่รถไทย ลองลอง
รถไถเผาเดียวรถไถน้อย
ลอง
ล่อง ล่องใส่แบกแบกใส่แบกใหญ่ตามร่องอ้อยแต่ว่าหากบ่มีให้น้ำหลอกหล่อแต่น้ำฝน บ่มีน้ำหยดน้ำลาดจากเทือถ้าแต่น้ำฝนขันฝนบ่ตกมาก็ตายแล้งซะ
ฮอดน้ำตัดพวกแม่กัด ก็คือมีหกล้อคันหนึ่งมันได้อ้อยแล้วมันแม่ก็มาซื้อสิบล้อคันหนึ่ง มันนี่สิบล้อพ่อก็ขับหกล้อแม่ก็ขับหกล้อนี่แม่จะขึ้นตลอดเพราะว่าแม่จะขับขับหกล้อพร้อมแม่จะขึ้นพร้อม
ขึ้นน้อยของเขา
เพราะว่าแม่จะโดดขึ้นหน้ารถแล้วแม่ก็เสื้อลงโยนอ้อยให้เพิ่นบางทีแม่ก็บ่ไหวจมแม่ก็ขึ้นถึงแพงเพิ่นโยนให้แม่ก็ขึ้นเราขึ้นแพงแล้วแม่ก็โดดลงมาขับรถไปต่ออันนี้ พ่อก็ขับสิบล้อบางทีพ่อก็ไปส่งฮอดปู่เขียวพอแล้วแล้วแม่ก็ไปตามพ่อปู่เขียวนะขับไล่ก้นกันไปเลย มันนี่หลังยาแม่ก็บ่ได้หลงพ่อก็ได้หลงแม่ก็เอาสิบล้อกลับมาบ้านสินะ โอ้ยมีความทุกข์ถึงมีความทุกข์
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ก็เฮ็ดให้มันก็แบบ มันเฮ็ดเฮ็ดดีเฮ็ดง่ายขึ้นกว่าเก่าเพราะว่าเชียงใหม่เชียงเมืองเขาก็มีมีฮอด สามคันสี่คันแล้วถึงรถน้อยรถใหญ่ทันสมัยแล้ว มีรถใหญ่ร้อยยี่สิบแรงแล้วแล้วก็ มีริปเปอร์ ริปเปอร์ระเบิดดินดานหรือโรตารี่ตีใบเขาก็มีเบิดแล้ว ให้ เก้าร้อยกว่าไร่นี่ก็ มันเป็นฮอตรอบพอดีแต่ก่อนนี้โอ้
มันดีก็เก่าไล่ใจอย่างนี้นี่ละอันใดก็ได้ดี
แต่ก่อนผู้คอยมีท่าฝน
ดี
นบมือเป็นห้อนมานะโอ้ยมาเถินเทวดาเอ้ยวันที่มันเหี่ยวใส่ให้ให้ได้เถินหน้าฝนจังกล้าพูก หันพูกไว้แล้วฝนมันเลงหมาวัดเนาซะ
คนตะเกียนบ่บ่บ่ทันสมัยปานใดเพราะว่าบ่คิดเสี่ยวน้ำใส่เป็น
อืม ผู้อ้อยตะกี้มันก็ผู้ แบบผู้แบบธรรมชาติของเงินสาวไห้เนาะเงินแต่ละไรแต่ละอย่างก็สิประมาณจากเจ็ดแปดตันนี่ละตะกี้นะ ไทยก็ตื้นๆมันก็เลยบ่ได้ไล่ต่อสมือนี้โอ้ยไทยเลิกอย่างที่ไล่ต้องห้าสิบหกสิบเซนพุ่นเนาะมันก็เลยได้ไล่ต่อไล่ปีอันนี้ไล่ต่อนี่ก็มีแต่กำไรเนาะกำไรทั้งนั้นตัดปรับโปงปรับปุ๋ยใส่ใส่น้ำยศไปน้ำแห้งเป็นตะสอนก็อย่างนั้น
พันอ้อยก็ดีแล้วนี่นะพันอ้อยก็เยี่ยมเลยหนักน้ำหนักไล่
เห็ดอ้อยเห็ดง่ายก็เก่าอย่างที่ไล่ก็บ่คาดหรอก สิบห้าตันต่อไร่เท่านี้อย่างที่ไล่
ทางโรงงานเพิ่นก็ดีดีผู้อผู้จัดการเพิ่นก็มาเยี่ยมแม่ตลอดทั้งรถตัดทั้งเคียงไม้เคียงมืออันใดดีเราก็มาแนะนำให้แม่ ยั่งยืนนี่ก็คือลูกก็สร้างต่อเพราะว่าลูกเต้าที่ก็เฮ็ดดีเฮ็ดใส่ใจนะเฮ็ดอย่างอื่นก็บ่คืออ้อย คืออ้อยนี่ดีกว่าหมู่ที่สุดถึงว่าน้ำที่ท่วมก็ยังเหลืออยู่คือเก่าอยู่เคียงมือเขาก็ครบ แม่ว่าอียังยืนไปโดนอยู่ ไร่ซองหญิงทำไร่อ้อยยังมีความสุขมิตรผลร่วมอยู่ร่วมเจริญ
ไร่ซองยิง ทำไร่อ้อยอย่างมีความสุข มิตรผลร่วมอยู่ร่วมเจริญ